ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ບ່າວສອນຈາກຊ່ອງ SORN ON TOUR นะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาด ขายตลาดกสิกรรม บ้านน้ำดิกเนาะเมืองหินบูนแขวงคำม่วนเนาะ อันนี้แม่นด้านหน้าของตลาดเนาะ มาซอกซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้อง โอ้ไข่มดแดง จานเท่าไหร่ไอ้
จานละ10,000
จานละ10,000โอ้ยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เออยามนี้ซ้ำนี่แหละ
อ่ะ เอาจานหนึง
จบพุ่นละ
เอาจานหนึงจานหนึงไข่มดแดง อันนี้ตัวเหนียวบ่
เหนียว
โอ้เหนียวนี่ หลายอันนี้ก็10,000ด้วยกันบ่
แจ่วใช่ไหม
เอาไปแจ่วเอาไปอ้อเนาะ
เอามากอก
โอ้แม่นแหละแม่นแหละเอาไปอ้อใส่มะกอกนี่ ตัวเหนียวเคยกินอยู่
แกงให้แบบ
เอาไข่มดแดงมาดิ ตลาดบ้านน้ำดิกของอยู่ของกินหลายขนาดเนาะ มีหมากกระบก หมากกระบกเขียดแห้งไข่มดแดง มะกอก <laughs> นี่หมากส้มโอ เห็ดบด นอสาร
เอาเงินทอนพันกีบก่อน
มะขามป้อมมะกะบกมะขามป้อมมะกะทัน
ใจเด้อของเพิ่น
ไข่เป็ด
10 15 10หน่อย15
ขายได้ไหม 10หน่วย15,000
โอ้ย
ฮะอย่าไปเลี้ยงนะรถไปเลยนะ
อันนี้จีกระปูเนาะ
ไอ้โลหนึ่งบ่
หนังเข้มมะขามป้อมมะกะบกหลายขนาดโอ้ อันนี้นอสาร <laughs> นอสาร มีไข่เป็ดเนาะ โอ้หนังเข้มยอดหวาย ผักนอก หมากส้มโอ โอ้ อันนี้น้องงัวบ่เอ้ย
น้องหัว
น้องงัวเนาะนี่ปลา น้องงัวยังสดๆใหม่ๆอยู่ อ่ะไม่ยังง่าบ่
อ่า
โอ้ง่า อ๋อกระปูแดง <laughs> กระปูแดง ยอดเต่าเนาะ ยอดเต่าใหญ่ขนาดนี้ ทำคา น้ำผึ้งมันเผามักแตง หนังเข้ม ต่อเท่าไหร่อะ 10,000บ่นี่ โอ้ แซ่บอยู่บ่ แซ่บ เอาอันหนึ่ง 10,000
เจ้ามาฮอตของค่อยพี่แห้งแซ่บนะต้นใหญ่ต้นหนาต้นยาว
เดี๋ยวจะเอาซวยเจ้าอยู่
เออเอา
อันไหนก็ ของอยู่ของกินลายลิ้นอันนี้แม่น งาเนาะ งาเนาะ อันนี้เบ้า เบ้าลูกเบ้าเนาะ
โอ้ยมากอกนี่จะ5,000นะแม่ลูกไอ้ซอยแม่ในเฮาก็5,000กีบ
โอ้มะกอก ยังอยู่แม่มะกอกยังอยู่
ขาป้อมมักสมอบ่ขับกระทัน
โอ้มักสมมอเนี่ย มักสมมอมักกะทัน
บักไอ้เอาเบ้าหันลงเพชรนะลงยูทูบ
โดย
โตเบ้าเป็นก้อนเป็นก้อน
โอ้ของอยู่ของกินหลายที่ตลาดบ้านน้ำดิก ยอดวายนะ
ถ่ายอันนี้ลงเฟซลงนี่พระอบไปนี่
โอ้คัน
อันนี้พระอบไม่หมุน เป็นไม้สิริมงคลคำคูณหมุนขึ้นนะ
โอเนาะ
เออ
เอาไว้ไปใส่บาตร
แม่น
ไม้หมุนบ่
แม่นใส่ของกินก็ได้นี่
ยอด ตลาดบ้านน้ำดิก ผู้ใด
ซากก็ซากไม่หมุนแก้พิษแก้เบื่อก็ได้
สากไม้หมุนเนาะ
แม่น
อันนี้สากกระเบือสากต่ำเอาไว้ตำแจ่ว ตลาดบ้านน้ำดิกติดแคมทางเลขที่ 13ใต้เนาะ
ว่ากระปูหันตูกระปู
ผู้ใดกายไปกายมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ
เบ้าไม่
ขายอะไรอันไข่นี่
ไข่บอก
ไข่เป็ดนี่
ไปขาย3หน่วย5,000
3หน่วย5 6หน่วย10
แม่น
3หน่วย5,000เอา3หน่วย เอา3หน่วยเพราะจะเอาไปต้มให้ลูกนะ ให้ลูกชายมันมักกิน ซื้อไข่ก่อนเนาะ3หน่วย5,000โอ้อันนี้มาคอเนาะ
แม่นขอใบเข้า
มาคอมาได้เหนือบ่นี่
บ่บ้านเฮาก็มี
บ้านเฮาก็มีบ่
แม่น
โอ้เฮาคิดว่ามาแต่ผู้ใดซำเหนือหัวพันหัวบางบ่
มีบ้านเฮา บ้านเฮาก็มี
มาคอเนาะ
เอา10,000เลยบ่
เอา5,000เอาไปต้มเอาบายเข้าโอ้มาคอมาคอ
แม่นอันนี้ไข่ไก่ล้านนี่
ไข่เป็ดเอา
อันนี้หนังค่อยต้นหนาต้นยาวเลย
เค็มเฮา อุดหนุนเพิ่นอยู่หานนั่นแหละ
แม่น
มื้อหน้าสิอุดหนุนนำตื่ม <laughs> โอ้หานเพิ่นขายหลายแนวหลายอย่างเนาะอันนี้วายยอดวาย ยอดวายเอาไปตำแจ่วเอาไปเฮ็ดเปาะเฮ็ดอ้อมก็ได้ มากระบก ไข่เป็ดไข่ไก่มะคอ อันนี้ขายซากกระเบือขายไม้ทู่
เพิ่นบ่ได้ออกมาเพราะ
ไม้ทู่
อันพ่อเจ้าบอก
พันโอ
คุณไอ้เจ้าเจ้าเองค่อยคุณลงเฟซลงไลน์
มากลับมาก่อน กลับมาจะพุ่นก่อน
ลูกอยู่ติ เท่าเลยลูก
โอ้หมากกระบกหลายขนาดเนาะหมากกระบกไข่เป็ดไข่ไก่หนังเข้ม ตลาดบ้านน้ำดิก ของอยู่ของกินหลายขนาดมื้อนี้ ของกิน ยามฤดูแล้งฤดูหนาว
เจ้าก็เอา3,000
หมากกระบกห่อส้มนะ อันนี้ผักนอก
3 มัด 5,000เขาขาย2 มัด 5,000
โอ้เขียดแห้งเขียดแห้งนี่ อันนี้เขียดแห้ง <laughs> ผักกระเดาเนาะผักกระเดาขม เอาเนี่ย
อันนั้นน่ะ
มากข้อมากส้มมอ
ลุกแล้ว ลุกแล้วจบจบลุกแล้ว
สุกละมาคอนี่ได้สุก
เออ
มา
เออมาขอ
สุกแล้วบ่
เออแม่ตู้จบออกมาเมื่อกี้นี่
สุกแล้วเนาะ
ปลาโทละเหลียวเบิ่งงามขนาดเนาะ
<laughs> งามงามงาม
งาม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 
จักสิเอาอีสานช่วยเพิ่นเนาะ
ถ่าย เอาละถ่ายไป
โดยโดยโดย
ถ่ายไป
โอ้อันนี้เท่าเนาะ
เอออันนั้นเท้า
อ๋อเท่างามขนาดนั้น เท่าผักนอก
เท้าพักแง่มีเมื่อไหร่
มีแต่แนวสดๆจากธรรมชาติเนาะ
ของ
ตลาดบ้านน้ำดิก ธรรมชาติล้วนๆ ขายมะกอก
จักลาไปใส่ปะ
โอ้มากอย่างนี้
มาเข้า
มาก
มาเข้า
มาเข้าเป็นยาบ่
แม่
มาเข้า ว้าน้ำผึ้งนี่ผึ้ง
ทางนี้ไป
เนาะ หังมิมบ่ <laughs> หังมิม สดๆเลยเนาะนี่
เออ
ว้าสดๆเลยนี่ หังมิม
สดเลยเอาไปเป็นยาไอ้
มาไข่เขาเนาะ
หมากเข้าหมากเข้าที่ว่าอันเขาไปนึ่งเอาเข้าใส่ใน
โอ้ มวนมาไข่เขา ในหัวผักบัวหอยนะ หอย
เป็นโทรศัพท์กับบอก หอยหอยโก้
หอยโป๊ะหอยเชอรี่เนาะ หอยโป๊ะ อันนี้ยาพื้นเมือง <laughs> หมักไข่เน่า หมักกระบก เขียดแห้งมะกอกโอ้หลายขนาดเลย บรรยากาศที่ตลาดกสิกรรมบ้านน้ำดิก <laughs> เมืองหินบูนของอยู่ของกินหลายขนาด ของอยู่ของกินหลายขนาดเนาะมีแต่อาหารสดๆจากธรรมชาติทั้งนั้น
หอยนะแซ่บได้
นี่ทางด้านหน้าตลาดเนี่ยเพิ่นขายจี้กล้วย
แม่นเลย
ขาย
จามเอ็นจามหอย
จี้หอยก็มีโอ้
จี้หอยแก้มเหล้าหอยจี้แก้มเหล้า
นี่ จี้หอย หอยก็หอยโป๊บ่
บ่อันนี้หอยซิลิ
หอยแดงเนาะ
อืม
จามเอ็น <laughs> เอาซิมเบิ่งดูเป็นอะไรไม้เท่าไหร่
ได้พันกี่ไหม
ไม้ละพันกีบ
ส่งไหมเนาะ
เอาซองเอาซองนี่
เออ
เอาซองไม้มันหลายหานโพด
ตัวนั้นมันเลยอยากเผ็ดแล้วก็กินตัวนั้นลง
เลยเลย เลย
สามสี่ห้า
แซ่บครับ
ขอบใจหลายเด้อ
เลย โอ้แซ่บเลยนะ
มันยอม เผ็ดไว้เขาจะใส่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด แซ่บแซ่บ บ่เผ็ด นี่จีสาลีจีมัน บ่มีหอยเนาะ
หอยอ้ายมีแต่จ้าม
มีแต่จาม สองไม้สองไม้ <laughs> ซิมสองไม้ โอ้หวานทานนี่หวาน
หวานบ่อ้าย
หวาน <laughs> ก็ใช้น้ำตาลบ่
ใส่น้ำตาลก็
หอยปิ้งเหรอกัน หมูปิ้ง5,000เนาะ
มื้อหนึ่งขายหมดบ่200-300ไม้
ได้มื้อละ40-50ยังดีหลาย
ว่า
บ่ได้ขายดีปานใด
ช่วงปีใหม่นี่บ่ได้ขายดีไว้
ขาย50ไม้ก็ได้50,000
แม่นหลาย
ไม้ละพัน เรือมื้อหนึ่งบน200-300เนาะ
บางมื้อก็หมด100ปลาย200อิงตามรถจอดหลายก็ได้ขายหลาย
โดย อันขายจี้สาลี่จี้กล้วยจี้มันเนาะ มันต้นก็มี จี้มันต้นจี้กล้วยโอ้หวานบ่
แซ่บ กล้วยยัดไส้
แซ่บ แล้วมีไส้มะพร้าวบ่
แม่นแหละ
อ๋อมะพร้าว
ใส่มะพร้าวใส่มัน
อันนี้เท่าไหร่อันละพัน
สามหน่วย5,000
305จามเอ็นนี่เลยจามตับนี่เลย
ไม้ละ1,000 กีบ
มาละพันว่า เบิ่งเอาจากไม้ก่อนเลย
อืม
มาซีเมืองจากสามไม้ ซีมมาแล้วสองฮาน
อืม
มาซีมฮานเจ้าเบิ่ง
ใส่ถุงไว้
บ่ จับกินอยู่นี่นะ
อืม
ซีมเบิ่ง
ขอบใจเด้อ
โอ้ตำ <laughs> พอดี นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ตลาด กสิกรรมบ้านน้ำดิก เมืองหินบูนแขวงคำม่วนเนาะติดกับเส้นทางเลขที่3ใต้ทางขึ้นเวียงจันทน์ลงสวรรค์ปากเซ บริการไปการมาก็สามารถมาอุดหนุน พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เนาะ สำหรับคลิปนี้มาฮอนี้บ่าวซอนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย